ARP9 นะครับ อันนี้มันเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะครับ ก็ทั้งตัวเนี่ยเป็นไนลอนหมดเลย ไม่มีส่วนไหนเป็นโลหะเลยนะครับ มีแค่ตัวนี้ครับที่เห็น ก็คือตัว ล็อกสลักของพานท้ายที่เป็นสไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดู กดนี่ต้องกดให้จมนะครับ เพราะว่าก้านล็อกมันอยู่ลึกมากนะครับ กดให้จมมันถึงจะเอาออกมาได้นะครับ ถ้ากดไม่จมนี่จะเอาออกมาไม่ได้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นฝาแยกออกไปอีกอันหนึ่งแต่รุ่นนี้เขาจะเป็นเหมือนกับฝาปิดเลยนะครับ เปิดออกมาเงี้ยมันก็ยังล็อกไว้อยู่ นะครับ แล้วก็ตัวหัวแบตเตอรี่สายชาร์จเนี่ยยังเป็นหัวรุ่นปกติอยู่นะครับ บางรุ่นนี่เขาเป็นปลั๊กใหญ่แล้วนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยครับมันเป็น body ที่ไร้รอยต่อนะครับ มันก็มีน็อตแค่ยึดตัวนี้กับตัวนี้ของ body ปืน อุปกรณ์ในชุดเนี่ยจะมีตามรูปภาพสินค้าเลยนะครับ มีศูนย์หลัง ศูนย์หน้า ศูนย์หลังนี่มีรางให้ด้วยนะครับ รอบด้านเลยนะครับ ก็คือด้านข้างสองข้าง นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ซึ่งสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ จุดตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ลดสเปคลงมา ไม่ใช่เรื่องของความแรงนะครับ ลดสเปคอื่นๆ มันไม่สามารถเปลี่ยนปากกระบอกได้ แต่ท่อยิงเป็นอลู เราจะเห็นท่อยิงจากตัวเนี้ย มองเข้าไปข้างในจะเป็นท่ออลูเลยนะครับ แต่ว่าชุดปากกระบอกตัวนี้ครับ มันล็อกอยู่กับชุดตัวคอหน้าของมันนะครับ ฐานตรงนี้ครับรางหน้า ซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะไขเปลี่ยนได้นะครับ แต่รุ่นเนี้ยเขาไม่มีท่อหุ้มท่ออลูและไม่มีท่อนอกที่หุ้มท่อยิง แต่จะเป็นท่อยิงไปเลยนะครับ แล้วก็แขวนอย่างนี้ไปเลย เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเป็นชุด blowback มาให้ด้วยนะครับ แมกกาซีนตัวนี้กดง่ายกว่าเดิมนะครับตัวนี้ นะครับ อันเดิมมันจะแข็งๆนะ อันนี้มันจะปุ๊บง่ายดี แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็มีระบบทุกอย่างครบครับ มีทั้งระบบเรียกกระสุนเจลจากแมกกาซีน ยิง semi ได้ auto ได้ แล้วก็ safe ได้นะครับ แล้วก็มี blowback ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ แต่ blowback เนี่ยแรงถีบมันจะไม่ได้เยอะนะครับ มันไม่ได้ถอยไปเยอะเหมือนกับตัวอื่นนะครับ แต่ก็รู้สึกได้นะครับว่า มันสะเทือนอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ auto นะครับ หมุนปรับด้านนี้ด้านเดียว ใส่กระสุนเจลนะครับ ใส่จากฝาหลังตัวนี้นะครับ เปิดแล้วก็ใส่ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เรียกกระสุนเจลจากแมกกาซีนก็แค่ดึงสลัก ถอยหลังมานะครับ เนี่ยครับพอเสียงมันแน่นแล้วก็ คือยิงได้แล้วนะครับ เสียงมันค่อนข้างแน่นมากครับยิงอ่ะ แรงใช้ได้ครับผม นะครับ ที่ยิงไปนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 220 โดยประมาณนะครับ ค่าเฉลี่ยของมันนะครับ เนี่ยครับ 220 ขึ้นไป นะครับ ถือว่าใช้ได้ คือความแรงระดับเนี้ยเพียงพอแล้วนะครับ ในการที่จะเล่นนะครับ แล้วก็ยิงแบบสนุกๆนะครับ แมกกาซีนอาจจะจุได้น้อยไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นแม็กตรง ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ ARP9 ตัว blowback นะครับ semi auto เรียกกระสุนมีครบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ